ต่อ
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องนะต้องบอกว่ามีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะในพื้นที่แถวแถวร่มเกล้าผู้หญิงคนหนึ่งขับรถสีขาวทะเลาะกับแฟน
ฮะ แล้ว อ่าแล้ว
ทีนี้เมาด้วย
เอ้า
แล้วก็โมโหด้วย
อ้าว
ชนแหลกเลย
ฮะ
ชนรถชาวบ้านโอ้โหชาวบ้านแถวนั้นตกอกตกใจนะ
เอ้า แล้วชาวบ้านเขาเกี่ยวด้วยเหรอ
ไม่เกี่ยวอะสิพี่ทินคุณผู้ชมอ้าวไปดูคลิปเหตุการณ์กันค่ะ
เฮ้ยดูดิ รถคนอื่นอีกเนี่ย พี่พี่ต้องขึ้นฟุตบาทพี่ เป็นไรวะ ไม่รู้
โอ้โหคุณผู้ชมนี่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้นะเขาบอกเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยรถคันนี้ผู้หญิงเป็นคนขับเนี่ย
อืม ครับ
คันสีขาวนี่นะ
อาๆเมา
เธอเมาค่ะ แล้วก็ขับรถไปชนรถของชาวบ้านสีดำที่จอดไว้แล้วผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อา ฮะ
คือแฟนของผู้หญิงนี่แหละ
ครับ
ผู้หญิงคนนี้ขับรถชนรถเก๋งเนี่ยสามครั้งเต็มๆเลย
ครับ
เนี่ยพอมาตรงนี้เสร็จปุ๊บนี่แฟนเขาก็เดินเปิดประตูไปแล้วต้องเรียกว่าทั้งลากอะ
ลากอะ อา
ลากแล้วก็พยุง
ฮะ
พยุงตัวแฟนสาวขึ้นมาค่ะเพราะว่าสภาพเธอเนี่ยไม่รู้ว่าทั้งเจ็บด้วยหรือเปล่าเมาไม้ไม่ได้สติด้วยไหมแล้วอุ้มมาเนี่ยผู้ชายอุ้มมา
โอ้
มากองไว้กลางถนนเลย
อ้าวกองไว้กลางถนนด้วยแทนที่จะพาเข้าข้างๆกองไว้กลางถนนเหรอ
เออกองไว้ ตั้งหลักก่อนตั้งหลักตรงนี้ก่อนนะ
ตั้งหลักกลางถนนนี่นะคุณปุ้ม
อ่าตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
โอ้
ทีนี้จุดนี้เนี่ยมันแถวแถวร่มเกล้า
ฮะ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปไปดูซิว่าเป็นยังไงไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้ว ฮะ ครับ
ริมถนนก่อนจะเกิดเหตุจะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้เหมือนกับเธอมีปากเสียงกับแฟนหนุ่มอ่ะ
ยังไง นี่ๆๆ
ตอนแรกเหมือนกับว่าอาทะเลาะกับผู้หญิงอีกคนนึงก่อน เหมือนมีการตะโกนด่ากันหน้าร้านเหล้าเสียงดังเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นแฟนหนุ่มเนี่ยมาห้าม
นี่ อุ๊ย
เออแล้วก็อุ้มแฟนสาวขึ้นรถเบนซ์สีขาวนี่แหละแล้วหลังจากนั้นผู้หญิงขับรถชนเลย ตามคลิปที่เราดูตั้งแต่ต้นเลยคุณผู้ชมเนี่ย ได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมบอกว่ารถคันที่ชนเป็นรถของผู้ชายที่ผู้หญิงเป็นคนออกเงินซื้อให้
อะ อ๋อ
และถามว่าเอาแล้วเขาทะเลาะอะไรกัน
ครับ
ทำไมหัวร้อนก็ได้ข้อมูลมาอีกนะลงพื้นที่ไปเนี่ยเขาบอกฝ่ายชายมักแอบหนีเที่ยวบ่อยๆ
นั่น
จนผู้หญิงเนี่ยสะกดรอยตามไปเจอ
อ้าว
ด้วยความหึงหวงก็ไม่รู้ว่าเป็นประเด็นหรือเปล่าที่มีการเหมือนตอนแรกอะที่เหมือนกับผู้หญิงอะพูดกับผู้หญิงอีกคนนึงเหมือนทะเลาะกันหรือเปล่าและผู้ชายมาห้ามผสมกับเมาได้ด้วยไหม
อ๋อ อืม อืมๆ
พอจับได้คราวนี้พุ่งชนเลย
อืม
นะอ้าวทีมข่าวก็ได้พูดคุยกับนายวิสิตศักดิ์สุวรรณวารีนะคะเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไปช่วยทั้งผู้หญิงผู้ชายคู่นี้นี่แหละ
ครับ ครับ
ก็บาดเจ็บกันไปเล็กน้อยบอกว่าผู้หญิงที่ขับรถเนี่ยก็ยังพอมีสติคุยรู้เรื่องแต่เธอก็ขอไม่ไปที่โรงพยาบาล
ครับ อืม
เหตุการณ์นี้ตำรวจก็ถามนะคะบอกอ้าวเป็นแบบนี้
อา
คุณจะแจ้งความดำเนินคดีอะไรกันไหม
ยังไง
เขาก็บอกว่าไม่
ฮะ
ไม่
พี่พี่ต้องขึ้นฟุตบาทพี่
ก็เหมือนเป็นแฟนกันเป็นสามีภรรยากันแบบนั้นน่ะนะคะ
เอาสรุปที่เขาชนนี่คือไม่ใช่รถชาวบ้านใช่ไหม
เออ
เป็นรถของผู้ชายใช่ไหม
รถผู้ชายที่ผู้หญิงเป็นคนออกเงิน
รถผู้ชายที่ผู้หญิงซื้อให้เพราะฉะนั้นผู้หญิงบอกว่านี่รถฉันฉันซื้อให้เธอนะฉันจะชนก็เรื่องของฉันอย่างนี้เหรอ
เออเขาว่าอย่างนั้น ที่ต้องจัดการก็คือประกัน ก็ประกันทำประกันไว้
อ๋อประกัน
ประกันไปจัดการ นะ
ประกันเคลียร์
ก็อาจจะส่างเมาแล้วคุยกันได้ไกล่เกลี่ยกันได้
อ้าวแล้วข้อหาเมาแล้วขับล่ะครับ
มัน
มันยังไงฮะ
ผู้เสียหายก็คือ
มันยกเว้นไม่ได้ดิ อ่าถ้าอย่างนี้ก็ถ้าอย่างนี้ก็คือยังไงล่ะเมาหรือเปล่าล่ะ
เนี่ยตรงนี้อ้าว
อันนี้คือผมสงสัยนะที่คุณคุณบอกโอเคให้ประกันไม่ไม่ติดใจเอาความระหว่างสองสามีภรรยาเพราะเขาก็เป็นเงินของเขาทั้งสองคนเขาไปเคลียร์กันเองเรื่องรถแต่ถ้าเมาแล้วขับนี่เมาปะวะ
อืม
ผมไม่ได้อะไรนะผมแค่ตั้งเป็นคำถามเฉยๆครับว่าเมาหรือเปล่าแล้วแล้วนี่บนทางสาธารณะฮะ
ตั้งคำถาม อืม
ใครตอบผมได้บ้างอะ
คุณเพลงลบตอบสิ
ตอบได้ไหมอะ สนสนตอบได้ใช่ไหมครับ
ฮะ อืม
อ่ะเอาเป็นว่า หาคำตอบต่อไปแล้วกันเดี๋ยวผมจะพยายามหาให้นะครับเพราะมันมันจะเป็นบรรทัดฐานให้กับสังคมนะครับ
ค่ะ
ก็คือใช่รถสองคนเข้าไปเคลียร์กันเองผัวเมีย
เออเออเออ
แต่ผู้หญิงเมาหรือเปล่าล่ะขับอย่างเงี้ย
คือลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดว่าคือเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีคนเจ็บไม่ได้มีใครตายว่าอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดสมมติว่าจังหวะที่
ก็ ต้องอ๋อต้องรอให้เจ็บก่อนแล้วรอให้ตายก่อนอย่างนี้เหรอ
มี ใครเจ็บอะไรขึ้นมามันจะคนละเรื่องกันเลยนะ
อืม
ใช่ไหมคะมันก็จะมีผู้เสียหายเกิดขึ้นนะ
ครับ เราไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวนะเขาจะไปทะเลาะกันเขาเป็นเรื่องของเขานะแต่ว่านี่อยู่บนทางสาธารณะนะครับ
อืม
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ